สวัสดีครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์บอลก่อนเตะกับทีเด็ดallstarนะครับนะกลุ่มแนวทางของเราครับยังคงต่อเนื่องกันทุกวันนะครับนะเข้มข้นมากกว่าเดิมครับนะรันก็ 24 ชั่วโมงครับสมาชิกท่านใดสนใจเข้าร่วมกลุ่มแนวทางฟุตบอลนะครับนะคลิกลิงก์หน้าช่องโปรไฟล์มาได้เลยมาวันนี้ครับขอยกตัวชอบมา 1 ตัวนะครับนะกับรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านสเปอร์ครับนะพบกับทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดเวลา 5 ทุ่มครึ่งของวันนี้ครับไปดูกำแพงที่ตั้งมาให้ตอนนี้ครับนะให้สเปอร์ทีมเจ้าบ้านครับไปต่ออยู่ครึ่งช่วงตัวกว่านะครับนะบังคับให้ทำสกอร์ห่างมากกว่า 2 แต้มนะครับนะมาดูฟอร์มทั้งสองทีมกันครับสเปอร์ครับที่ได้ลงเล่นในรังเหย้าของตัวเองนะครับนะผลงานในลีกตอนนี้ลงเล่นไปแล้ว 23 นัดครับมี 39 คะแนนครับชนะไป 12 เสมอ 3 แพ้ 8 นะครับลูกที่เสียเนี่ยบวกมา 42 ลูกครับนะเสียไป 35 ครับนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้เอซีมิลานมา0-1ครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฟอร์มเกมเหย้าในลีกเนี่ยแข่งไป 11 นัดครับชนะ 7 เสมอ 0 ครับแพ้ 4 ลูกได้เสียเนี่ยบวกมา 22 ลูกเสียไป 15 ลูกนะครับนะไปดูทางทีมเยือนกันบ้างครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับอันดับที่ 16 ครับลงเล่นไปแล้ว 22 นัดครับมี 20 คะแนนครับชนะ 5 เสมอ 5 แพ้ 12 ครับลูกได้เสียเนี่ยบวกไป 19 ลูกเสียไป 27 ลูกครับนะนัดล่าสุดครับเสมอเชลซีในบ้านครับไป1-1ครับมาฟอร์มเกมเยือนในลีกครับแข่งไปแล้ว 11 นัดครับชนะ 1 ครับเสมอ 3 แพ้ 7 ครับนะได้มา 7 ลูกเสียไป 14 ลูกนะครับนะสเปอร์ครับกุนซือของอันโตนิโนคอนเต้นะครับนะเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับเอซีมิลานมา0-1ครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมครับก่อนลงเตะนะครับนะคอนเต้เนี่ยเตรียมวางหมากในระบบ 3-4-2-1 ครับโดยมีแฮร์รี่เคนออกสตาร์ทยืนเป้าลากสกอร์ครับนะและใช้เดยานคูลูเซฟสกี้ครับนะกับชอนฮงมินครับนะผนึกกำลังกั้นเกมลุกอยู่ด้านหลังครับตามระเบียบครับนะส่วนเวสต์แฮมครับกุนซือของเดวิดมอยครับเพิ่งจะเปิดรังเจ้าเชลซีไป1-1ครับในลีกช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคาดว่ามอยครับเตรียมจัดทัพในระบบ 3-4-2-1 ครับ โดยมีมิคาอิล อันโตริโอครับ ออกสตาร์ทยืนหน้าลาตะข่าย และใช้จอร์ซาโบเวนครับนะกับซาอิดเบนซาลามาครับนะเป็นกองรุกคอยสร้างสรรค์เกมอยู่ด้านหลังครับตามสูตรนะครับนะมองว่าสเปอร์ครับต้องการทำแต้มครับนะทำระดับโซนยุโรปครับทางฝั่งทีมเยือนต้องการแต้มหนีห่างตกชั้นเหมือนกันนะครับนะเกมเปิดแรกมาน่าจะเข้าทางสเปอร์มากกว่าครับนะลอนดอนดาร์บี้แมตช์นัดนี้ครับสเปอร์ครับเน้นแต้มเพื่อจะลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกครับดูแล้วมีแรงจูงใจสูงครับบวกกับเล่นในบ้านครับน่าจะเข้าทรงได้ดีครับแฮร์รี่เคนครับบอกว่าพร้อมออกล่าตะข่ายแน่นอนนัดนี้ครับน่าจะเฉือนชนะได้ในเวลา 90 นาทีนะครับนะผมขอเลือกเชียร์ไปทางท็อตแฮมฮอตสเปอร์นะครับนะมีโอกาสทำเงินให้กับนักลงทุนได้มากครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับก่อนจะไปครับมาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะสมาชิกท่านไหนสนใจเข้าร่วมกลุ่มแนวทางฟุตบอลหรือว่าแนวทาง VIP ครับไปที่ลิงก์ในช่องโปรไฟล์ได้เลยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะสวัสดีครับ